เอย yo what's up สวัสดีน้องๆทุกท่านนะครับ เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยคิดถึงกันหรือเปล่าครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ GAMER อีกครั้งนะครับ และ pokemon ตัวพิเศษตัวนี้นะครับ ผมขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับ Gardevoir หรือว่าเซอร์ไนท์นะครับ ข้างๆก็จะเป็นเทรนเนอร์ซึ่งเป็นผมเอง BBQ นะฮะ โดย Gardevoir ตัวนี้นะครับมันจะมี damage ที่แรงมากๆเลยครับ skill ของเขาเมื่อโดนศัตรูเนี่ยมันจะทำการ reset ใหม่เราสามารถยิงได้เรื่อยๆเลยนะครับผม move แรกที่ผมจะเลือกก็เป็น Psychic อันนี้นะครับ ยิงไปหาศัตรูทำ damage ลดความเร็วศัตรูแล้วก็ลด SP Defense ศัตรูเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็จะ reduce cooldown หรือว่าลด cooldown ของ move อันนี้ลงทำให้เรายิงได้บ่อยขึ้นนะครับผม ส่วนอีก move หนึ่งก็เป็น Future Sight ครับ move นี้เลยที่ผมบอกว่ามันแรงแล้วก็มีการรี cooldown นะครับ เมื่อเราใช้ใส่ศัตรูโดนเนี่ยมันจะระเบิดแล้วก็ลด cooldown ของ move นี้ลงนะครับแล้วก็จะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เราช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับและถ้าเกิดว่าเราอัปเกรดอีกครั้งนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ move นี้โดนศัตรูนะมันจะ reset cooldown เราสามารถยิงได้ซ้ำๆอย่างต่อเนื่องเลยนะครับเป็น move ที่เรียกได้ว่าป่วนแล้วก็สร้าง damage ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับ Gardevoir เนี่ยมันสามารถเอาไปทั้งเลนบนเลนกลางแล้วก็เลนล่างได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปฟาร์มเลนกลางเนี่ยแนะนำว่าให้เรามีทีมนะครับผมเพราะว่า Gardevoir ในช่วงแรกเนี่ยมันจะฟาร์มช้าครับผมเลเวลมันจะตามหลังพวกสายฟาร์มตัวอื่นๆนะครับส่วน item นะครับผมก็จะเอาเป็น Witch Glasses Buddy Barrier แล้วก็ Choice Specs นะครับเพิ่ม damage แล้วก็ Buddy Barrier เนี่ยทำให้เราถึกๆเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะครับแล้วก็ Held Item ผมจะเอา Eject นะไว้สำหรับหลบหนีศัตรูหน่อยนะครับเพราะว่า Gardevoir เนี่ยมันเดินช้าและก็ไม่มี move ที่สามารถหลบหนีได้เลยนะครับความคล่องตัวมันน้อยมากแต่ว่าแลกมาด้วย damage ที่รุนแรงนะครับผมโอเคมาครับทุกคนเดี๋ยวผมดูเลนก่อนนะจะไปบนหรือล่างดีนะครับถ้าเกิดว่าเลนบนเป็นสายทำแต้มเนี่ยแนะนำให้เราไปเลนล่างดีกว่านะครับเพราะว่าเพื่อนจะได้ช่วยเรานะเกิดเขาเลือกพวกลูคาริโอหรือว่ากีเดนมานะครับสายทำแต้มแบบนี้นะเขาจะไปดังกันเยอะนะครับผมเราจะไม่สามารถฟาร์มได้แบบดีๆหน่อยนะฮะเราจะโดนฝ่ายตรงข้ามนะมาแย่งฟาร์มแทนนะครับเอาลูคาริโอไปเลนล่างเหรอผมก็ไปเลนบนแล้วกันนะครับเฮ้ยเจอฝั่งเขาเล่น Gardevoir ด้วยนะครับสวัสดีฝาแฝดเป็นยังไงบ้างเนี่ยเธอเอามือให้เราหน่อยนะเราเล่นไม่ค่อยเก่งนะแต่เธออย่าเผลอนะเดี๋ยวเราจะระเบิดตู้มให้เธอกลายเป็นโกโก้คันเลยมาครับเกมเริ่มแล้ว go let's go baby ไปเฮ้ยแล้วซาลีน่าไปไหนอ่ะโอ้แล้วไม่มีใครมาช่วยอ่ะเนี่ยอ้าวสุดท้ายต้องมากับลูคาริโออีกแล้วเหรอ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ฮะ <laughs> อะไรวะมาแย่งมาดิครับก็แย่งมาดิครับมาครับ โอ้โหมันมาแย่งกลับว่ะไป เราไปดูดิ มันฟาร์มหมดหรือยังฟาร์มหมดแล้ว ฟาร์มหมดแล้วเข้ายากครับผม รอก่อนรอก่อน มาเดี๋ยวรอกุ้งเกิดนะครับ เกงก้าน่าจะมาช่วยเรานะ มาแล้วครับ มาเรามาฟาร์มผึ้งกันพวก มาพวก จัดไปพวก อ้าวมันถอยครับมันถอยฮะ ไป เอากุ้งต่อ กุ้งมานี่เร็ว โอเคได้เราครับ จัดไปดิพวกจะมาแย่งเหรอ เอาต่อยมันต่อยมัน มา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  ลิงน้อยลิงน้อยลิงน้อย จัดไปพวก ฟาร์มยาวๆครับฟาร์มยาวๆนะฮะ มาได้มาแล้วครับ โอเค โอ้โหปิกาจูมันเฝ้าว่ะ บึ้มระเบิดไปก่อน ระเบิดไปก่อน ดังก่อน โอเคดังได้อยู่ฮะ มาดิพวก ถอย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  มาดิพวก เอาระเบิดมาพวก บึ้มเรียบร้อยครับ <laughs> เอามันเอามัน บึ้มเรียบร้อยครับผมจัดไป ดังก่อน มาเร็ว เฮ้ยโรตอมเกิด โอเคไปเลนล่างครับ ไปช่วยเพื่อนก่อนนะ ไปครับ ห้อยลูคาริโอไว้ตัวหนึ่งนะฮะ คือเขายืนเลนแข็งอยู่ลูคาริโอนะไม่ต้องเป็นห่วงมาก เราก็มาช่วยเลนล่างก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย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  บึ้มเรียบร้อยครับมา เฮ้ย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  มาเร็วดิเอาเต่ามาเร็ว มาเร็วพวก มาเร็วพวก โอเคสวยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะมาดังเหรอ อ้าวเรียบร้อยดีครับบึ้มระเบิดครับผมไป จะมีใครมาหรือยังเนี่ย ดูดมันเข้ามา ดูดมันเข้ามา เรียบร้อยครับผมเรียบร้อย จัดไปพวก เฮ้ยใครแต้มเยอะวะ อ่ะให้เพื่อนดังไปแล้วกันนะ โจมตีผึ้งก่อนแล้วกันนะ เลือดเราน้อยอยู่นะครับ ไปครับเล่นบนต่อ ไปครับเกมนี้โอเคอยู่นะฮะเพื่อนของเราเล่น ค่อนข้างที่จะดีพอสมควรเลยนะฮะ มาครับไฟกันแล้วพวก จัดไปดิจัดไปดิเต่าตัวนี้ไม่รอดครับผม เต่าตัวนี้ไม่รอด ระเบิดไม่โดนนะฮะ โอ้โห เรียบร้อยครับไป โรตอมโรตอม บึ้ม ไปครับ เฮ้ย อ้าวโดนนะผมโดนนะ โดนนะเนี่ยถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน โอ้โอ้มันแรงมันแรง มันแรงเราแรงกว่าว่ะพวก ระเบิดไปดิ เรียบร้อยครับ ได้ดังไปดิพวก จัดไปพวก ถอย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  ไปครับเหรียญล่างต่อนะฮะไปเอาเต่าต่อ มาเร็ว มาเร็ว เฮ้ยกุ้งไปไหนหมดวะ กุ้งไปไหนหมดวะ มาครับ เดี๋ยวรอเพื่อนมาเอาเต่าก่อนนะฮะ โจมตีไป โอเคสวยครับ แล้วทีมฝั่งเขาไปไหนหมดเนี่ย ทีมฝั่งเขาไม่บุกแล้วเหรอ อย่าบอกว่ายอมแพ้ โอเค เขาฟาร์มอยู่นะฮะ จัดไปพวกระเบิดระเบิดระเบิดไป เฮ้ยยอมแพ้หมดแล้วเหรอเนี่ย ดังไปดิครับ ไปไปไปกลับฐานก่อนนะโรตอมจะเกิดครับด้านบน ด้านบนโดนบุกอยู่นะ เหมือนฝั่งเขายอมไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย เล่นไม่ครบกันนะฮะ ระเบิดไปดิพวก โอเคสวยครับโรตอมมา เฮ้ยปิกาจูปิกาจู ยอมแพ้ครับ ว่าแล้วนะครับเขาไปไหนกันนะเขาไม่เล่นนะฮะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Gardevoir สายระเบิดรัวๆนะครับถ้าเกิดว่าเจอทีมดีๆแบบนี้นะฮะ Gardevoir เนี่ยแจ้งเกิดได้ง่ายมากแล้วก็ทำ damage ให้ทีมได้แบบโอเคมากๆเลยนะครับผมเกมนี้ก็จัด MVP ไปดิครับกดไลค์เพื่อนหน่อยนะฮะเรามาดูสกอร์กันดีกว่าครับเหมือนว่าทีมฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นไม่ครบหรือว่าออกเกมหรือว่าตั้งใจจะโยนนะครับผม MVP Rating ก็ 82 นะครับสกอร์ทำแต้มก็ 92 นะ kill ไปทั้งหมด 7 ตัว assist ไป 5 นะครับ damage ทำได้ 35,000 รับ damage 12,000 recovery ไป 1,200 นะครับโอเคสำหรับ Gardevoir สายยิงถี่ๆก็ประมาณนี้นะครับผมตอนนี้แต้ม 1,500 กว่าๆแล้วนะครับเป้าหมายผมเนี่ยจะเอาให้ถึง 1,800 นะครับเราก็จะได้รับไอเทมเพิ่มนั่นเองนะแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับผมสำหรับคนที่ solo rank นะฮะแล้วก็ผมเล่นไม่ค่อยบ่อยด้วยนะวันหนึ่งเล่นไม่ถึง 10 ตานะครับผมแต่มันยังมีเวลาเหลืออีกตั้ง 2 เดือนนะสำหรับใครที่อยากให้ได้แต้ม 1,800 ก็สู้ๆครับพยายามเล่นฝึกกันบ่อยๆนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Gardevoir สายนี้ผมว่ามันเป็นตัวที่ damage แรงแล้วก็ดีมากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่าไม่โดนล้วงซะก่อนนะเราสามารถคอยจ่าย damage ให้กับทีมได้แบบบ่อยมากๆเลยนะครับซึ่งแต่ละดอกที่มันระเบิดออกไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เบาๆด้วยนะแรงๆหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะครับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ ครับ